สวัสดีครับทุกคนครับ ผมซุปสุประชัยครับผู้จัดการฝ่ายขายและฝ่ายการตลาดของบริษัทยังซันอินเตอร์ไพรส์ครับ ชื่อย่อของบริษัทก็คือยังซันหรือว่า S นั่นเองนะครับ ผมอาจารย์ซุปวันนี้ครับจะมาแบ่งปันในเรื่องของเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งครับ เป็นเซ็นเซอร์หน้าบานตู้นะครับ วันนี้เราเรียกว่าเซ็นเซอร์หน้าบานตู้คู่ครับ เราสามารถใช้เป็นเซ็นเซอร์ในการเปิดปิดไฟ LED ในตู้เสื้อผ้าได้ทั้งบานซ้ายบานขวาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมารีวิวตัวสินค้า แต่ว่าเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งคลิปถ้าใครสนใจนะครับ เป็นคลิปที่ติดตั้งหน้างานบ้านลูกค้าของจริงเลยนะครับ บ้านหรูทีเดียว แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์หน้าบานตู้คู่จะเปิดซ้ายจะเปิดขวาได้หมดนะครับ แต่ก่อนมีแค่เซ็นเซอร์แค่ฝั่งเดียว ส่วนใหญ่ก็จะติดด้านขวา เปิดก็ติดปิดก็ดับ แต่บานซ้ายไม่ไม่ติดไม่ดับนะครับ โอเค วันนี้เราจะมารีวิวตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ ก่อนจะมารีวิวเซ็นเซอร์ครับ ก็เหมือนเดิมครับ เรา YS ยังซันเราเป็น plug and go ครับ เราพยายามให้ช่างเฟอร์นิเจอร์ซึ่งเป็นช่างไม้เนี่ยทำงานงานไฟได้ด้วยตัวเอง รวดเร็วแล้วก็ประหยัดเวลานะครับ สามารถคุยกับผู้ว่าจ้าง หรือคนที่ทำตู้มาให้เราได้เลยว่าผมเพียงคนเดียวก็สามารถจบงานในการติดตั้งตู้ built-in และงานไฟในตู้ได้นะครับ ก็คือ plug and go ฝั่งหนึ่งเสียบกับตัวหม้อแปลงนะครับ ซึ่งหม้อแปลงของยังซันเราได้รับมอกและเป็นเพียงเจ้าที่สองในประเทศไทยเท่านั้นเองที่เป็นหม้อแปลงที่ไม่ใช่รังผึ้งนะครับ แล้วก็ราคาดีมากๆกว่าเจ้าเบอร์หนึ่งในประเทศไทยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะไปเสียบที่ตัว LED นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามารีวิวตัวเซ็นเซอร์บานคู่ครับ เซ็นเซอร์บานคู่เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ มันจะเป็นเราสามารถเอาไปติดอยู่บนหลังฝาตู้ก็ได้นะครับ เพื่อให้หน้าบานมันเปิดปิดนะครับ ซ้ายขวา หรือถ้าไม่อยากให้ตัวเซ็นเซอร์มันโชว์อยู่บนใต้ฝาตู้นะครับ ตัวนี้ครับมันมีเสื้อครับที่สามารถถอดออกได้นะครับ เสื้อตัวนี้ถอดออกได้และเราสามารถที่ไปจะไปติดตั้งมันอยู่ในตัวหน้าบานไม้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเอาออกให้ดูนะครับ เนื่องจากอย่างที่บอกนะครับ มันติดตั้งง่ายๆมากเลยนะครับ สักครู่นะครับนะครับ เนี่ยนะฮะ มันสามารถถอดเสื้อนะครับ มันมีเสื้อมีคลิปเห็นไหมครับ อ่าผมโชว์ด้านนี้ดีกว่า เห็นไหมครับ นี่คือเสื้อ เสื้อของมันเห็นไหมครับ มันสามารถ ถ้าเราติดบนหลังตู้ครับ ก็ใช้เสื้อเต็มๆนะครับ ใช้เกลียวปล่อยยิงนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะฝังไว้ในความหนาของไม้ แผ่นตู้บนนะครับ เราสามารถเซาะร่องของตัวไม้ครับ แล้วเอาตัวนี้ฝังเข้าไป เวลาเราเปิดตู้เราก็จะเห็นในตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้อยู่ที่ความหนาของแผ่นไม้ด้านบนนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปที่ติดตั้งจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้มารีวิวให้เห็นตัวจริงๆของมันนั่นเองนะครับ ความหนา เดี๋ยวตามสเปคว่าหนาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาคุยกันก็ราวๆไม่ถึงเซนนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ มันมีเสื้อนะครับ มันมีเสื้อนะครับ แล้วก็สามารถติดเดินรอยก็ได้เดินฝังก็ได้นะครับ และนี่ครับคือเซ็นเซอร์หน้าบานตู้คู่เซ็นเซอร์อัจฉริยะ ตัวหนึ่งไม่ถึง หนึ่งพัน บาท แต่สามารถทำให้ตู้ built-in ทุกๆตู้ในบ้าน ตู้เสื้อผ้า ตู้ครัว ตู้ทีวีนะครับ ที่มีหน้าบานเป็นตู้ที่พรีเมียมได้ในฉับไวครับ และสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับ ใคร ถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตามช่องของอาจารย์ซุปด้วยนะครับ และฝากบริษัทยังซัน YS สินค้าที่เป็นเอ่อเราเป็นบริษัทให้คำปรึกษาทางด้านไฟ LED ในตู้เสื้อผ้ารางไฟ เซ็นเซอร์ สวิตช์หรือแม้แต่อุปกรณ์ fitting ทั่วไปที่มีอยู่ในตู้เสื้อผ้า ไปจนหน้าบาน ตู้ไปจนกรอบอลูมิเนียมนะครับ ทั้งหมดใครสนใจสอบถามเข้ามาสำหรับคลิปนี้อาจารย์ซุปขอตัวก่อน สวัสดีครับ